ชะตาหงส์เป็นเรื่องราวของเหมะหงส์พิงพิงฟู้ดสไตลิสต์ลูกสาวคนเดียวของวรรณดีพิมพ์แม่ค้าน้ำพริก ที่มีฝีมือการตำน้ำพริกขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยเด็ด จนกระทั่งวันหนึ่งเหมะหงส์เจอจดหมายที่ระบุไว้ว่า ปู่ได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับแม่ของเธอ แต่พินัยกรรมตัวจริงถูกซ่อนเอาไว้ในบ้านของปู่ เหมะหงส์จึงตัดสินใจที่จะกลับไปทวงทุกอย่างคืน แต่งานนี้กลับต้องเจอกับอุปสรรคครั้งใหญ่ จากมณีจันเข็มที่พยายามขัดขวางเหมะหงส์ทุกวิธีทาง ยิ่งไปกว่านั้น สิงห์ปลื้มลูกชายคนเดียวของมณีจันทร์กลับตกหลุมรักเหมะหงส์ทำให้เรื่องราววุ่นวายมากขึ้นไปอีก สุดท้ายแล้วเหมะหงส์จะสามารถทวงสมบัติและทุกอย่างของครอบครัวคืนได้หรือไม่ แล้วความรักของเหมะหงส์กับสิงห์จะลงเอยอย่างไร ตามลุ้นได้ในละครชะตาหงส์ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา หนึ่ง ทุ่มตรง เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ทางช่อง One31